ครับกลับมาช่วงนี้จะพาไปดูตลาดวิถีไทย 5 ตลาดบก 6 ตลาดน้ำข้างหลังทำเนียบรัฐบาลริมคลองผดุงกรุงเกษม ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดนะครับสวมชุดผ้าไทยสีเขียว ติดตามบรรยากาศล่าสุดกับผู้สื่อข่าวของเราคุณธินภพพันธนามรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลครับ
ให้เป็นวาระแห่งชาติเพื่อส่งเสริมวัฒนธรรมการท่องเที่ยวไทย รวมไปถึงเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศครับ ซึ่งในอนาคตรัฐบาลยังมีแนวคิดที่จะผลักดันการจราจรทางน้ำอย่างเช่นในพื้นที่คลองผดุงกรุงเกษมอีกด้วยครับ นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นประธานในการเปิดตลาดน้ำวิถีไทยคลองผดุงกรุงเกษมข้างทำเนียบรัฐบาลว่าเป็นสิ่งที่รัฐบาลต้องการให้ประชาชนรำลึกถึงประวัติศาสตร์ที่คนไทยมีชีวิตผูกพันกับสายน้ำและเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีไทยซึ่งเป็นวาระแห่งชาติในปี 2558 ให้เป็นจุดเด่นทางการตลาดทำให้ปีนี้การท่องเที่ยวเติบโตขึ้นกว่า 30% และเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศ ซึ่งในอนาคตนายกรัฐมนตรียังมีแนวคิดว่าจะเปิดการสัญจรทางน้ำอย่างเช่นในพื้นที่คลองผดุงกรุงเกษมอีกด้วยโดยการจัดจำหน่ายสินค้าในตลาดน้ำคลองผดุงกรุงเกษมจะมีการขายสินค้าทางเรือกว่า 60 ลำโดยจะมีสินค้าต่างๆทั้งอาหารคาวอาหารหวานรวมถึงผักและผลไม้ส่วนบริเวณฝั่งทางเท้าจะมีตลาดบกที่จะจัดจำหน่ายสินค้าของดีต่างๆในกรุงเทพมหานครจำนวนกว่า 80 ซุ้มร้านค้าด้วยกันซึ่งมาจากเขตในพื้นที่ใกล้เคียงครับอย่างเช่นเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายเขตดุสิตเขตพระนครรวมถึงผลิตภัณฑ์บางกอกแบนและเครือข่ายการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจต่างๆอีกมากมายครับอย่างเช่นการแข่งขันพายเรือประเภทสนุกสนานการแข่งเรือใบ ท้ายบอร์ดมวยทะเลที่จะเปิดให้ประชาชนเข้าชมได้ในทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นอกจากนี้ยังมีการสาธิตการทำเรือจำลองการทำว่าวประดิษฐ์และการทำงานศิลปหัตถกรรมรวมถึงการจัดนิทรรศการประวัติศาสตร์ ความเป็นมาของคลองผดุงกรุงเกษมสำหรับบรรยากาศที่ตลาดน้ำวิถีไทยคลองผดุงกรุงเกษมตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาก็เป็นไปด้วยความคึกคักครับโดยมีพ่อค้าแม่ขายได้นำสินค้ามาจัดจำหน่ายรวมถึงมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติได้ทยอยเดินทางเข้ามาเยี่ยมชมอย่างต่อเนื่องโดยตลาดน้ำครับก็จะจัดไปจนถึงวันที่ 1 มีนาคมซึ่งตลาดบนบกจะเปิด ขออภัยครับซึ่งตลาดน้ำนั้นก็จะเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาไปจนถึง 2 ทุ่มส่วนตลาดบงบกนั้นก็จะเปิดบริการให้ตั้งแต่ 11 นาฬิกาไปจนถึง 2 ทุ่มรวมทั้งหมด 18 วันด้วยกันครับตั้งแต่บริเวณสะพานอรไทยไปจนถึงสะพานมัฆวานรังสรรค์ไม่มีวันหยุดราชการซึ่งตลาดน้ำวิถีไทยคลองผดุงกรุงเกษมนี้ครับก็เกิดจากความร่วมมือระหว่างสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีกทม.และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยซึ่งมีมาตรการดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มงวดครับจากการสนธิกำลังทหารตำรวจกทม.และอาสาสมัครดูแลความปลอดภัยทั้งทางบกและ ทางน้ำรวมถึงอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวและเนื่องในโอกาสมหามงคลที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเจริญพระชนมายุ 5 รอบ 60 พรรษากรุงเทพมหานครก็ได้จัดกิจกรรมตักบาตรทางเรือในคลองผดุงกรุงเกษมเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลในวันพุธที่ 25 กุมภาพันธ์นี้ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาเป็นต้นไปขณะที่ณเทียนกุลหนึ่งในแม่ค้าจากตลาดน้ำคลองรัฐมยมที่นำขนมไทยและห่อหมกมาขายที่ตลาดน้ำคลองผดุงกรุงเกษมบอกว่าการที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์มีนโยบายส่งเสริมการค้าตลาดน้ำครั้งนี้จะเป็นสิ่งที่สามารถช่วยเหลือประชาชนพ่อค้าแม่ขายและกระตุ้นเศรษฐกิจการค้าภายในประเทศได้เป็นอย่างดีอย่างเช่นสินค้าที่เขานำมาขายวันนี้ครับก็ขายหมดก่อนที่นายกรัฐมนตรีจะเดินทางมาเปิดงานนอกจากนี้ยังมองว่าเป็นการ ช่วยทำให้การส่งเสริมการท่องเที่ยววัฒนธรรมความเป็นไทยซึ่งคนไทยในอดีตมีความผูกพันกับสายน้ำและให้กับ ช่วยให้ชาวต่างชาติครับได้มองเห็นวัฒนธรรมความเป็นไทยอันดีงามอีกด้วยครับ ทั้งหมดนี้เป็นบรรยากาศล่าสุดจากตลาดน้ำวิถีไทยคลองผดุงกรุงเกษมข้างทำเนียบรัฐบาลถ้าเกิดว่าคุณอุมาพรคุณโมไนและคุณบัญชารวมไปถึงคุณผู้ชมครับจะเดินทางมาท่องเที่ยวตลาดน้ำข้างทำเนียบรัฐบาลในวันนี้ครับก็สามารถเดินทางมาได้จนถึง 2 ทุ่มวันนี้แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้มาไม่ทันครับก็สามารถเดินทางมาได้จนถึงวันที่ 1 มีนาคมโดยจะจัดงานไปถึงวันที่ 1 มีนาคมรวม 18 วันด้วยกันครับตั้งแต่เวลา 11 โมงไปจนถึง 2 ทุ่มช่วงนี้กลับไปที่คุณบัญชาคุณอุมาพรและคุณโมไนครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
แหมแต่งหล่อไปเดินตลาดน้ำเมื่อเช้าเห็นคุณธินภพใส่หม้อห้อม
ตอนบ่ายก็ไปสำรวจความเรียบร้อยในคลองก็ใส่ชูชีพ
ค่ะ
ครับ
พอตกเย็นมาคุณตินภพก็สวมสูท
ก็นายกมาไงเปิดงานก็เลยต้องเรียบร้อย
เออ เราจะฝากเขา ซื้ออะไรหน่อยไหมครับผมจะได้ LINE ไปบอกเขาเลย <chuckles> เผื่อจะมีของกงของกินอะไรบ้าง
บรรยากาศคึกคักนะ มีขนมต้มมีขนมไทยๆเยอะเลยนะฮะแล้วยังมีของดีจากตลาดนางเลิ้งมาขายด้วยนะ
อ๋อ
โอ้
โอ้โ
อา
โห
ฮ
หารอร่อยมากผัดไทยนางเลิ้ง
ครับ
แหมอิจฉาเลยต่อเนื่องกันตอนนี้ค่ะกับเนชั่น
ครับ
Rawangpai วันนี้ติดตามประเด็นที่ตำรวจจับตัวคนที่ก่อเหตุจะข่มขืนน้องที่ช่วยแม่กวาดถนนอยู่หน้าบ้านได้ที่นครพนมปรากฏว่าวันนี้ทางครอบครัว ออกมาร้องเรียนว่าตำรวจจับผิดคนเหรอคะ
ใช่ครับทางญาติของผู้เสียหายบอกว่าที่จับไปนั้นไม่ใช่ผู้ต้องหาตัวจริง
อ้าว
นะฮะด้วยพยานและหลักฐานต่างๆโดยเฉพาะภาพวงจรปิดจุดที่เขาสังเกตเนี่ยคือภาพที่คนร้ายวิ่งนะฮะแล้วในวันทำแผนเนี่ยคนร้ายมีการวิ่งด้วยปรากฏว่าลักษณะท่าทางวิ่งเนี่ยไม่ตรงกันนี่เป็นจุดหนึ่ง
แต่คนที่ถูกจับมาก็สารภาพเองอ้าว
รับสารภาพ ใช่ อาจจะอีกมุมหนึ่งว่าอาจจะถูกทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นบีบคั้นอันนี้เป็นในมุมของผู้เสียหายที่เขาร้องเรียนศูนย์ดำรงธรรมในจังหวัดนครพนมมา
ค่ะ
ครับ
นะครับมาติดตามรายละเอียดกันครับกับกรณีเหตุเกิดเมื่อช่วงเช้ามืดนะครับวันที่ 6 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมากรณีที่มีชายคนหนึ่งนะครับบุกเข้าไปปลุกปล้ำเด็กหญิงขณะที่กำลังช่วยแม่นั้นกวาดถนนอยู่ปรากฏว่า ล่าสุดนะครับญาติของผู้เสียหายออกมาร้องกับศูนย์ดำรงธรรมนะครับบอกว่าคนที่จับไปนั้นไม่ใช่ผู้ต้องหาตัวจริงนะครับนี่เป็นภาพวงจรปิดที่เกิดขึ้นนะครับที่หลักฐานชิ้นหนึ่งนะฮะอันนี้วิ่งข้ามไปแล้วนะครับ ตอนนี้กำลัง ข้ามแล้วนะครับนี่นะ นี่ในวงแดงนี่นะครับ แต่จะมีภาพอีกชุดหนึ่งนะครับหลังจากที่หญิงสาวคนนี้นะครับได้ร้องนะฮะแล้วก็ คนร้ายเนี่ยวิ่งไปทีนี้จุดสังเกตตรงนั้นนะฮะทำให้ภาพของการวิ่งเนี่ยไม่ตรงกันนะฮะในมุมหนึ่งเนี่ยอาจจะบอกว่าเนี่ยตอนนี้วิ่งไปแล้วนะครับ ถูกตำรวจบังคับหรือไม่อย่างไรนะฮะวันนี้มีความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับญาติของผู้เสียหายเนี่ยได้เข้าร้องเรียนกับศูนย์ดำรงธรรมนะครับพร้อมกับเข้าพบกับสภาทนายความเพื่อขอความเป็นธรรมให้กับนายไพศาลนะครับนายไพศาลนี้คือผู้ต้องหาที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนำไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ แน่นอนครับภายหลังที่ญาติของผู้ต้องหาได้เข้าร้องทุกข์กับสภาทนายความและก็ศูนย์ดำรงธรรมนะครับว่าผู้ต้องหานั้นไม่ใช่คนลงมือก่อเหตุตัวจริงจึงขอความช่วยเหลือทางสภาทนายความนะครับเพื่อจัดหาทนายความต่อสู้คดีนี้เนื่องจากว่ามี ผู้ต้องหานั้นมีฐานะยากจนด้วยนะครับส่วนประเด็นที่ญาติของผู้ต้องหาท้วงติงมานะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเปิดเผยนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสื้อผ้าของผู้ต้องหารองเท้าที่สวมใส่ตลอดจนเข็มขัดที่ญาติยืนยันว่าไม่เคยเห็นผู้ต้องหาสวมใส่นายไพศาลผู้ต้องหานั้นเป็นคนรับสารภาพเองทั้งหมดนะครับแล้วก็ยังบอกกับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ว่าเขาเองนั้นได้ยืมรองเท้าและเข็มขัดของเพื่อนที่นั่งดื่มสุราด้วยกันมาสวมใส่ก่อนไปลงมือก่อเหตุส่วนกรณีรถจักรยานยนต์นั้นผู้ต้องหารับว่ายืมมาจากเพื่อนนะฮะโดยทั้งหมดล้วนเป็นการรับสารภาพของผู้ต้องหาทั้งสิ้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงนำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพผู้ต้องหาก็นำชี้สถานที่เกิดเหตุอย่างถูกต้องด้วยส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับยินดีนะครับเมื่อเรื่องเป็นเช่นนี้แล้วก็พร้อมที่จะรับฟังประเด็นของญาติของผู้ต้องหาที่โต้แย้งมานะครับและก็พร้อมจะทำการสอบสวนชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานก่อนพิจารณาสั่งฟ้องหรือไม่สั่งฟ้องนะครับไปฟังเสียงพยานฝ่ายของผู้เสียหายครับ
ทำงานในชุมชนมาตลอดช่วยเหลือสังคมมาตลอดหนูเนี่ยเป็นคณะกรรมการในชุมชนค่ะ ตรงนี้แหละคือเด็กคนนี้เป็นคนซื่อบอกอะไรก็เคยมากินข้าวที่บ้านก็เคยมาค่ะก็มาเขาก็ชอบกินเหล้าก็ เอาเหล้าขาวให้เขากินอย่างนี้น่ะก็จ้างเขาใช้เขาทำโน่นทำนี่เขาก็ทำงานในส่วนรวมเขาก็ทำช่วยมาตลอดแล้ว ยิ่งผู้หญิงนี่เขาแทบจะไม่ได้ใกล้เลยค่ะตั้งแต่รู้จักเขามานี่ค่ะ
ตรงวันเกิดเหตุนะเขาอยู่กับเพื่อนๆเขานะคะแล้วก็มี4 คนเขาอยู่ด้วยกัน เด็กคนนี้น่ะเขายากจน บ้านฐานะยากจนนะคะเขาก็กินเหล้ากันเนาะธรรมดาของเด็กวัยรุ่นเนาะกินเหล้าแล้วก็พากันนอนเมาก็นอนไม่ได้ไปไหนค่ะมอเตอร์ไซค์ก็ไม่มีขี่ คนก่อนที่จะเข้าไปเนี่ยสติดีๆแต่เมื่อวานนี้หนูไปเยี่ยมสติไม่ดีแล้วแม่ก็จำไม่ได้พ่อก็จำไม่ได้ ไปจิตเวช
การเข้าชี้แจงครั้งนี้ทางศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดนครพนมได้ส่งนายสิทธิมาดวงสุภาและก็นางสาวพัชนียาชุ่มศรีนะครับเป็นนิติกรประจำศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดนครพนมนะครับแล้วก็เข้าร่วมรับฟังเหตุการณ์นี้ด้วยนะครับทางด้านนายสิทธิมานิติกรประจำศูนย์ดำรงธรรมนะครับบอกว่าหลังจากนี้จะทำเรื่องขอเข้าเยี่ยมผู้ต้องหาที่เรือนจำนครพนมเพื่อสอบสวนจากเจ้าตัวแล้วก็ว่าจะได้ข้อเท็จจริงว่าเป็นอย่างไรพร้อมจะดำเนินการต่อไปนะครับ ก็เป็นเรื่องที่โต้แย้งกันอยู่ตอนนี้นะครับเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าไม่ใช่ผู้ต้องหาตัวจริงอีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นหลอกล่อผู้เสียหายคนนี้บอกว่าจะพาไปออกทีวีต้องติดตามนะครับเรื่องนี้นะฮะ ไปกันที่จังหวัดชลบุรีนะครับมีประเด็นในเรื่องของการขับรถ เมื่อเจอด่านตำรวจแล้วเขาหนีตำรวจนะฮะทั้งที่ไม่มีความผิดเลยนะครับแต่สุดท้ายแล้วรถนั้นไปชนกับกำแพงวัดครับ นี่นะครับเหตุการณ์นี้นะฮะ มี หญิงสาวรายหนึ่งนะครับขออภัยนะครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะที่ จังหวัดชลบุรีนะครับ ก็ถูกจับกุมได้แต่พอจะจับกุมได้นี่เล่นเอาเจ้าหน้าที่เหนื่อยเลยนะครับ ตอนนี้ถูกจับกุมแล้วนะฮะ เป็นวัยรุ่นนะครับ เมาด้วยนะฮะในรถนั้นก็พบขวดเบียร์นะครับเป็นนาทีไล่ล่าเกิดขึ้นเมื่อเช้ามืดของวันนี้นะครับย่านซอยบัวขาวพัทยากลางนะครับในตำบลหนองปลือบางละมุงนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเมื่อเข้าไปตรวจสอบก็พบรถเก๋งสภาพที่เห็นนี่นะฮะแต่งซิ่งด้วยนะครับหมายเลขทะเบียนกไก่วแหวน1505ระยองนะครับมีวัยรุ่นนั่งมาในรถด้วยกัน3คน เมื่อเข้าตรวจค้นตรงนี้นะฮะ ก็เพื่อว่าสงสัยว่าในรถนั้นอาจจะมีสิ่งที่ผิดกฎหมายจึงได้แสดงตัวขอตรวจค้นแต่รถเก๋งคันนี้กลับเร่งเครื่องนะครับแล้วก็ขับหลบหนีแบบไม่คิดชีวิตตำรวจต้องไล่ล่าติดตามแล้วก็แจ้งวิทยุสกัดจับตามเส้นทางนะครับ วัยรุ่นก็ได้ขับรถหนีไปตามเส้นทางถนนพัทยาสายเหนือ3มุ่งหน้าออกถนนสุขุมวิทนะครับ วิ่งฝ่าไฟแดงทุกแยกด้วยนะครับบางแยกนั้นเกือบจะเสียหลักไปชนกับรถชาวบ้านสุดท้ายถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจรวบตัวได้ในที่สุดครับ เมื่อเข้าไปตรวจค้นก็ปรากฏว่าทุกคนนั้นอยู่ในอาการมึนเมานะครับพบขวดสุราอยู่ในรถด้วยนะฮะ แล้วก็เมื่อสอบถามสาเหตุก็บอกว่าตกใจนะครับเมื่อเจอเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยขับหนีนะฮะแล้วรถเสียหลักก็ไปชนกำแพงวัดอย่างที่เห็นนี่นะครับสุดท้ายแล้วก็ถูกดำเนินคดีครับ ไปกันที่แก๊งเหรียญบาทนะฮะตอนนี้อาละวาดนะครับ มีการเข้าไปบอกคนขับรถว่า เหรียญบาทตกอยู่ร่วม100เหรียญนะฮะเมื่อเจ้าของรถลงมาเก็บเหรียญบาทแล้ว มิจฉาชีพอีกคนหนึ่งก็ฉกกระเป๋าทรัพย์สินในรถทันทีเลยนะครับเหตุการณ์นี้นะครับก็ยังอยู่กันที่พัทยานะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่อยมากนะฮะการที่มิจฉาชีพนั้นบอกว่าจะเข้าไป บอกว่าเอ๊ะเหรียญบาทร่วงอยู่นะฮะแล้วก็ให้คนขับรถนั้นลงมาเก็บสุดท้ายแล้วก็เป็นแผนของมิจฉาชีพเหล่านี้ครับ นี่นะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่พัทยานะครับเป็นแก๊งเหรียญบาทออกอาละวาดนะครับในตัวเมืองนะฮะหญิงสูงอายุรายหนึ่งเปิดเผยว่าถูกแก๊งคนร้ายหลอกให้เก็บเงินเหรียญบาทที่ตกอยู่นับร้อยเหรียญนะครับก่อนที่จะให้เพื่อนร่วมแก๊งเข้าไปลักทรัพย์ในรถยนต์ หญิงสาวรายนี้นะครับขอให้เจ้าหน้าที่นั้นติดตามดำเนินคดีด้วยเหตุเกิดขณะขับรถยนต์ขณะที่เจ้าตัวนั้นไปจอดภายในที่จอดรถที่ว่าการอำเภอเมืองชลบุรีเลยนะครับ เกิดขึ้นในสถานที่ราชการด้วยนะครับหญิงสาวรายนี้บอกว่าหลังจากทำธุระเสร็จแล้วกำลังจะขับรถกลับก็ได้มีชายหนุ่มคนหนึ่งมาบอกว่ามีเหรียญบาทกว่า100 บาทตกอยู่บริเวณท้ายรถจึงออกมาเก็บเหรียญบาทนะครับ คนร้ายนะฮะก็ได้ช่วยเก็บด้วยนะครับทำตัวเป็นพระเอกนะครับเป็นคนดีจากนั้น ก็เก็บเสร็จแล้วก็ขับรถออกไปปรากฏว่ากระเป๋าสตางค์หายไปนะครับก็มานึกได้ว่าช่วงที่เก็บเหรียญบาทนั้นมีคนร้ายอีกหนึ่งคนนั้นมาเปิดประตูรถอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็นำกระเป๋าไปนะฮะเรื่องนี้ก็กำลังตรวจสอบอยู่นะฮะพร้อมทั้งตรวจสอบภาพวงจรปิดด้วยนะครับเพื่อจะไล่ล่ามิจฉาชีพกลุ่มนี้นะฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ฝากเตือนไปถึง คนที่ ไปไหนมาไหนคนเดียวนะครับถ้าเจอลักษณะว่าให้เก็บเหรียญบาทนี่ให้ชั่งใจไว้ก่อนเลยนะครับว่าคงจะไม่ใช่แน่นอนนะครับ มากันที่คลิปปิดท้ายคลิปนี้นะครับจะให้คุณผู้ชมไปกันที่ประเทศชิลีเลยนะครับแหมเรื่องนี้บ้านเราก็เคยเกิดขึ้นนะครับในการขโมย ล้อรถยนต์นะฮะเดี๋ยวไปดูคลิปเลยครับ นี่แหละครับยืนเท่เลยนะครับคนนี้ยืนบังอยู่นะฮะ ยืนบังอยู่อีกคนนึงก็ลงมือโจรกรรมอยู่นะครับก็ใช้เวลาอยู่นานนะครับยกแล้วนะเหมือนถอดน็อตล้อรถออกแล้วนะครับ ก็ใช้เวลานานนะครับ ไม่รู้นะว่าเขามีกล้องวงจรปิดนั้นจับภาพไว้ชัดเจนเลยนะครับ นี่นะเห็นตำรวจแล้วนะครับ ไปแล้วนะแต่เรื่องไม่ได้จบแค่นี้นะครับ เขาไม่ยอมให้ถูกจับกุมด้วยนะครับ ถูกเจ้าหน้าที่ทั้งรปภ.และตำรวจนั้นดักหน้าแล้วก็ดักหลังนะครับ ไม่ยอมเปิดประตูรถด้วยนะครับ ดูดีๆนะนี่นะถอยโดนเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ แล้วก็เหยียบรถจักรยานยนต์เจ้าหน้าที่แล้วก็หนีไปนะครับแหม นี่นะเจ้าหน้าที่ถึงกับโมโหเลยฉุนเลยนะเขวี้ยงงวงเลยนะเพราะว่าแหมจับไม่ได้นะครับ ก็ได้รับบาดเจ็บไปนะแต่ด้วยภาพวงจรปิดที่จับภาพชัดเจนอย่างนี้นะคาดว่าน่าจะจับตัวได้นะฮะก็นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นใน ประเทศชิลีนะครับบ้านเราก็ต้องระมัดระวังนะครับมีการวางแผนซ้อนแผนมีการยืนบังด้วยนะฮะ
จริงขอบคุณค่ะ
ประเทศนอกเขาก็มีการขโมยล้อรถกันนะไม่ใช่เพราะเฉพาะบ้านเรานะ
เออ ครับ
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 ขอบคุณมากค่ะคุณภาส
เออ
ครับ
พลคะ
ก็